สวัสดีครับ PUMPKIN ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างครับผมวันนี้นะครับผมเรามาแนะนำนะครับผมสินค้าให้รู้จักเป็นสินค้าใหม่ของทาง PUMPKIN นะครับผมกับตัวนี้นี่หน้าตาใกล้เคียงกันเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรหัสสินค้า 13157 นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมีความพิเศษยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเบื้องต้นเรามาดูสินค้าก่อนว่ามีอะไรอยู่ในแพ็กเกจของเขาบ้างนะครับผมอย่างแรกที่จะมีให้แน่นอนเลยก็คือตัวนี้ครับผมกับตัวปืนกาวนะครับผมปืนกาวร้อนตัวนี้นั่นเองนะครับผมย้ำกันอีกทีนะตัวนี้รหัสสินค้า 13157 นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่นี่สวิตช์ด้านล่างตรงนี้นะครับผมปกติเนี่ยมันจะเป็น on off เนาะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นสามารถปรับความร้อนได้ถึง 2 ระดับด้วยนะครับผมซึ่งความร้อนเนี่ยถ้าเราปรับเป็นที่ low เนี่ยจะให้ความร้อนที่ 200 องศา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความร้อนตัว high นะครับผมก็จะให้ถึง 220 องศานะครับผมนี่เราปรับความร้อนได้ด้วยนะครับผมเพื่อเวลาที่เราไปใช้งานเนาะเผื่อต้องการใช้งานเยอะๆเร็วๆนะครับผมก็ปรับความที่เป็นความร้อนสูงไปเลยนั่นเองแต่บางทีบางครั้งเป็นงานละเอียดที่ต้องค่อยๆลงเดินช้าๆนะครับผมเดินกาวช้าๆนะครับเราก็ใช้เป็นแบบโลนั่นเองเพื่อควบคุมความเร็วในการไหลของตัวกาวนะครับผมต่อมาหลังจากที่ตัวปืนกาวแล้วนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวแท่นแบบนี้ให้นะครับผมแบบตัวแท่นอันนี้เนี่ยก็จะใช้สำหรับนี่นะครับผมเสียบเข้าไปที่ตัวปืนกาวนั่นเองนะครับผมฟับแล้วก็เอาไปวางตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าบางคนไม่ชอบไงไม่ถนัดมันมีเขี้ยวมีอะไรแบบยื่นออกมาแบบนี้ก็สามารถใช้เป็นแบบนี้ครับนี่จะมีขาเหล็กแถมให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมก็จะสามารถใช้ติดกับบริเวณตรงนี้นะครับผมเกี่ยวเข้าไปฟึบแล้วก็ใช้วางเพื่อป้องกันเวลาที่จะให้ตัวหัวของตัวปืนกาวร้อนเนี่ยถ้าวางไปแบบนี้มันอาจจะร้อนทำโต๊ะทำอะไรละลายได้ก็สามารถใช้เป็นขาเหล็กตัวนี้เนี่ยวางค้ำได้นะครับผมแล้วก็ที่จะมีให้อีกนะครับผมก็จะมีนี่ครับผมเป็นตัวคู่มือการใช้งานนั่นเองนะครับผมของตัวปืนกาวร้อนตัวนี้ข้างในก็จะบอกสเปคบอกรายละเอียดการใช้งานนะครับผมอยู่ที่ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับผมกับตัวแท่งกาวนั่นเองนะครับผมแหมซื้อปืนกาวมาให้แท่งกาวก็จะกระไรอยู่นะครับผมก็จะมีแท่งกาวตัวนี้แถมให้นะครับผมอยู่ในตัวเซตนะครับเอาไปใช้งานกันสำหรับตัวปืนกาวร้อนตัวนี้นะครับผมก็สามารถใช้กับกาวแท่งนะครับผมที่มีขนาด 11 ถึง 11.5 มิลลิเมตรนะครับผมแบบนี้ได้นะครับเวลาเผื่อไปซื้ออะไรสำรองจะได้รู้ขนาดเนาะเอาไปใช้งานได้นะครับเรามาดูเรื่องของสเปคของตัวเครื่องก่อนนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าที่เจ๋งของเขาก็จะเป็นเรื่องของวิธีการจับนะครับผมเขาออกแบบมาให้พอดีกับหลักสรีรศาสตร์นะครับผมให้อุณหภูมิความร้อนที่คงที่นะครับผมแล้วก็ทำความร้อนได้เร็วมากใช้เวลาประมาณ 3 นาทีก็สามารถเริ่มใช้งานได้เลยนะครับผมมีฟิวส์ป้องกันนะครับผมความร้อนนะครับผมป้องกันการตัดเผื่อว่าความร้อนเกินนะครับผมสามารถใช้งานได้มากกว่า 60,000 ครั้งด้วยนะครับผมเป็น Service Lifetime ของตัวเขานะครับตัวนี้ <coughs> แล้วก็ให้กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 80 วัตต์นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นตัว high เนี่ยก็ให้อยู่ที่ 120 วัตต์นะครับผมแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 200 ถึง 240 โวลต์นะครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่เครื่องนี้สามารถทำได้อยู่ที่ 120 องศานะครับผมความต่อเนื่องในการยิงเนี่ยอยู่ที่ 8-10 ครั้งนะครับผมทำความร้อนได้เร็วแบบ 3-5 นาทีไม่เกินนั้นก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับผมอัตราการไหลของกาวจะอยู่ที่ 15-20 กรัมต่อนาทีนะครับผมรวมถึงจะมีการป้องกันการหยดของเนื้อกาวเวลาที่เราตั้งวางเอาไว้แล้วไม่ได้ใช้งานเนี่ยจะหยดแบบ 3 นาทีเนี่ยมีแค่หยดถึง 2 หยดเท่านั้นเองนะครับผมให้สายไฟยาวอยู่ที่ 1.5 เมตรตรงนี้นะครับผมนี่แหละในสเปคของตัวเขารวมถึงความพิเศษของเขาก็จะเป็นที่บริเวณหัวของตัวเขาก็จะเป็นหัวแบบทองเหลืองด้วยนะครับผมก็จะให้ความร้อนสูงแข็งแรงทนทานให้ความร้อนแบบต่อเนื่องอีกต่างหากกับตัวนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากรู้นะครับผมว่าเวลาที่เอาไปใช้งานจริงนั้นจะเป็นยังไงมาลองไปดูกันครับ เรียบร้อยนะครับผมกับปืนกาวร้อนตัวนี้ย้ำกันอีกทีนะครับผมตัวนี้จะเป็นปืนกาวร้อนที่สามารถปรับองศาโลไฮได้นะครับผมรหัสสินค้า 13157 นะครับผมถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วอยากที่จะลองจับลองใช้งานหรืออยากได้เป็นเจ้าของกับตัวปืนกาวร้อนตัวนี้นะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ร้านค้าที่จำหน่ายสินค้าของทางพัมกินนะครับผมไม่ว่าจะเป็นร้านค้าทั่วไปหรือจะเป็นห้างสรรพสินค้านะครับรวมถึงสามารถหาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ YouTube และ Facebook ของทางพัมคินของเรานะครับผมถ้างั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาดูกันว่าจะมีสินค้าอะไรมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รู้จักกันอีกนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมพัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ
พัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง